สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาพูดถึงสิ่งที่ใครหลายๆคนก็ทำกัน ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแนนเองก็เคยทำมาก่อน นั่นก็คือวิธีการพักหน้าด้วยไข่ขาว ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นจริงหรือเปล่า มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยนะคะ ใครที่เพิ่งมาเจอแนนเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ยอมรับเลยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยแนนเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้ไข่ขาวพอกหน้า และคิดว่าไข่ขาวเนี่ยจะช่วยดูดซับเอาสิ่งสกปรกหรือแม้แต่สารพิษสิ่งตกค้างออกไป ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นช่วงที่สมัยแนนเด็กๆแล้วนะคะ แต่เมื่อแนนโตขึ้นมานะคะ ก็มีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการดูแลผิวต่างๆ รวมทั้งงานวิจัยรองรับ แล้วก็ปรึกษาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนแพทย์ผิวหนังบ่อยๆนะคะ จนได้รู้ว่าไข่ขาวเนี่ยมันช่วยทำให้ผิวของเราดีขึ้นจริงหรือเปล่า และเหมาะไหมที่เราจะเอามาใช้ในการพักหน้าค่ะ เคยเป็นกันไหมคะเวลาที่เราเอาไข่ขาวเนี่ยมาทาลงบนผิวหน้า เรารู้สึกมีอาการยิบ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 คันคันบนผิวหน้าเป็นกันไหมคะนั่นแหละค่ะแนนเองก็เคยเป็นแล้วรู้สึกว่าไออาการคันยิบยิบเนี่ยมันเป็นปกติหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันเลยไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ และช่วงที่แนนเคยโดนสารอันตรายมานะคะ อย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยติดตามคลิปนี้มาแล้วนะคะ ช่วงนั้นแนนเองก็ได้ลองใช้ไข่ขาวเหมือนที่ทุกคนทำได้ละค่ะ แต่ใช้ได้ไม่นานนะคะ รู้สึกว่ามันคันยิบยิบคือเพิ่มการคันมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ทนไม่ได้ เพราะว่าการใช้ไข่ขาวเนี่ยเรามองว่าทาแล้วก็ต้องรอให้แห้งใช่ไหมคะ แล้วช่วงที่เราดึงลอกออกทุกคนเป็นไหมคะ มันจะมีอาการเจ็บแบบทนไม่ไหวเลย ด้วยความที่แนนเป็นคนที่มีขนเยอะนะคะ ขนบริเวณผิวหน้าเยอะมาก แล้วเวลาเราดึงออกนี่คือแบบเจ็บเลยบางทีแบบน้ำตาไหลเลยนะคะ ทุกคนเป็นไหมคะ แล้วหลังจากที่ดึงลอกไปแล้วนะคะ มันก็จะมีอาการแดงที่ผิว แล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายผิวอะค่ะแนนเลยรู้สึกว่าควรหยุดดีกว่า แล้วพอเราโตขึ้นมานะคะ เราก็ได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแบบนั้นเลยค่ะ มันเป็นการที่เราไปทำร้ายผิวของเรา โดยเฉพาะเวลาที่เราดึงลอกออกเห็นไหมคะว่าเรารู้สึกเจ็บใช่ไหมคะไออาการเจ็บเนี่ยมันคือทำร้ายชั้นผิวของเรานะคะ เพราะปกติอะผิวของเรามันมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนอยู่แล้วนะคะ การที่เราไปใช้ไข่ขาวดึงลอก ก็ยิ่งไปเพิ่มทำให้การอักเสบของผิวเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะใครที่มีสิวหรือว่าโดนสารอันตรายมา ก็เสี่ยงที่จะทำให้ผิวเราเป็นหนักมากขึ้น และอีกอย่างนะคะนั้นพบว่าไข่ขาวเนี่ยมันไม่ได้สะอาดมากพอนะคะ ที่เราจะเอามาใช้กับผิวหน้าของเราค่ะแนนก็เลยรู้สึกว่าผิดมากๆเลย แล้วก็ขอโทษผิวตัวเองมากๆ ที่หลงไปใช้ไข่ขาวดึงลอกหน้าแบบนั้นมาก่อน และจากประสบการณ์ของแนนเองนะคะ จึงอยากมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไม่ควรใช้ไข่ขาวในการพอกหน้า ถ้าเราอยากจะพักหน้าจริง ๆ แนะนำแบบนี้ดีกว่าค่ะ ให้ใช้เจลว่านหางจระเข้ร่วมกับการทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ ครีมกันแดดแนะนำเป็น physical 100% นะคะ เพราะว่า chemical เนี่ยมันจะหนักกับผิวหน้าของเรา และอาจทำให้ผิวเราเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ส่วนเจลว่านหางจระเข้นะคะแนนไม่แนะนำให้ใช้จากใบสดๆนะคะ เพราะว่าไอ้เมือกของมันหรือว่ายางต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวเรายิ่งเกิดอาการแพ้หนักมากกว่าเดิม ได้เลยนะคะ เพียงแค่ 2 อย่างนะคะ จากประสบการณ์แนนมองว่าเพียงพอต่อการพักหน้าแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นเข้าไว้ อย่างที่2นะคะก็คือการทำให้ผิวของเราได้รับการปกป้องมากที่สุด ก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ผิวแห้งมากใช้เจลว่านหางแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ แนะนำว่าให้ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ก็ได้นะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของการผลัดผิวมาใช้เพิ่มเติมได้ค่ะ และแพทย์ผิวหนังเองนะคะ ก็ยังแนะนำว่าการพักหน้าด้วยไข่ขาวอาจไม่ปลอดภัย แล้วก็มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้ผิวของเราแย่ลงมากกว่าเดิมได้อีกด้วยค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับทุกคนนะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไร หรืออยากพูดคุยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะปรึกษาขอคำแนะนำเพิ่มเติมในการดูแลผิวพรรณแบบส่วนตัวทักมาได้ที่ LINE @Sister Nan ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ